องค่ะนะ คลิปนี้ก็มาต่อในเรื่องของการหาค่า log นะคะอ่ะทำยังไงเอ่ยนะคะทำยังไงนะ จากตรงนี้ค่ะ เราก็นะอืมเหมือนเดิมค่ะ ดันนี้ขึ้นไปใช่ไหมก็ได้เป็นหกเท่ากับอะไรคะ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองค่ะทำยังไงเอ่ยให้ยกกำลังหนึ่งส่วนสองหายไป ครูก็จะใส่กำลังสองทั้งสองข้างแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัดกันได้เลยค่ะ แบบนี้นะ ดังนั้นค่ะ หก หก สามสิบหก ค่ะ ก็เท่ากับ x นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อ สาม อี กันจ้า สาม อี นะคะ ดันขึ้นไปเลยค่ะ เราก็จะได้เป็น x เท่ากับอะไรคะ สองกำลังลบห้า ซึ่งยกกำลังลบอยู่ข้างบนดังนั้นย้ายมาข้างล่าง ย้ายมาข้างล่างเนี่ยเป็น หนึ่งส่วนสองกำลังห้า และ สองกำลังห้า คือเท่าไหร่น้องๆ สองกำลังห้า ก็คือ หนึ่งส่วนสามสิบสอง นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ยากเลยนะจ๊ะ นะ ฝึกทำนะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เขาให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ ก็นะ อืม แต่ให้เราตอบเป็นเลขนะคะ นัยสำคัญนะ สามตำแหน่งค่ะ ซึ่งเรากดมาละนะ ก็ต้องคำว่า สาม ตำแหน่ง เช่น หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ เงี้ย ไม่ใช่ สาม ตำแหน่งนะคะ เลขนี้สำคัญ สาม ตัว ดังนั้นตอบ หนึ่งจุดสองศูนย์ ค่ะ แบบเนี้ย ถ้าศูนย์ข้างหลังนับนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้ ศูนย์จุดแปดหกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์ข้างหน้าเราจะไม่นับ แต่เราต้องตอบให้ครบว่า นับตัวที่นี้ค่ะ นับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ข้างหน้าจะไม่นับนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะ อ่า อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ ตอบ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก อ่า อย่างข้อนี้นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ ต้องเป็น ต้องเป็น อ่า เลขนัยสำคัญ สาม ตัวนะคะ ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า แบบนี้ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้มี สาม ตัว ศูนย์ข้างหน้าเราไม่นับค่ะ แต่ศูนย์ข้างหลังเรานับนะ น้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ อืม น้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อถัดไป เราได้เป็น ล็อกสามกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น อ่า ศูนย์จุดสองสองเจ็ด ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้มี สาม ตัว ต่อเลยค่ะ ล็อกสามกำลังสองนะคะ ก็ได้เป็น ศูนย์ จุดที่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ วิทยาศาสตร์ได้นะ ศูนย์จุดเก้าห้าสี่ นั่นเองค่ะ ศูนย์จุดเก้าห้าสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ เราไปต่อนะคะ ในข้อ หนึ่ง เอ นะคะ ในข้อ หนึ่ง เอ นะ เราไปต่อนะ เราก็จะได้เป็น นะคะ เราก็จะได้เป็น นะ วิธีการแก้นะ จากตรงเนี้ย อืม ก็จะเป็น e นะคะ e กำลัง x เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือ x เท่ากับอะไรคะ ลอน นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ เราก็ตอบได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ สามตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะ เอ้ย ขอโทษค่ะ เลขนี้สำคัญ สาม ตัวเหมือนเดิม ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสี่สองห้า แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาข้อถัดไป นะ e กำลัง x เท่ากับ หนึ่ง นะ เออ e กำลัง x เท่ากับ หนึ่ง ก็ทำไมเอ่ย e กำลัง x ก็เท่ากับอะไรเอ่ย e กำลังศูนย์ไง ใช่ไหม e กำลัง x ก็เท่ากับ e กำลังศูนย์ ดังนั้น ทำไมเอ่ย x ก็เท่ากับอะไรคะ ศูนย์นั่นเอง เสร็จแล้ว เพราะว่าฐานข้างล่างเหมือนกันไง x ก็เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ นะ คลิปนี้